มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กรมส่งเสริมการเกษตรกำชับเจ้าหน้าที่ภาคใต้ลงพื้นที่ทำความเข้าใจสถานการณ์ทุเรียนพร้อมกำกับมาตรการ สี่ไม่หนึ่งก สถานการณ์ผลผลิตทุเรียนนอกฤดูในพื้นที่ภาคใต้คาดว่าจะมีปริมาณผลผลิตรวมมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ตัน โดยมีการกำหนดการเก็บเกี่ยวในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ สี่พัน ตัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วได้ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับลงในราคา สองร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ทั้งนี้ผลกระทบจากมาตรการการป้องกันสารปนเปื้อนในทุเรียนที่จะส่งออกทำให้ลง ขอต่อรองลดจากสัญญา สามสิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมและมีเงื่อนไขให้เกษตรกรนำตัวอย่างผลผลิตไปทำการตรวจรับรองหาสารเคมีตกค้าง หากไม่ตรวจราคาจะรับซื้อผลผลิตลดลงเหลือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม นายครองศักดิ์สงรักษารองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า จากสถานการณ์ดังกล่าวได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ลงพื้นที่เพื่อรับทราบสถานการณ์รวมถึงการชี้แจงต่อเกษตรกรให้เข้าใจถึงปัญหาและอุปสรรคการค้าผลไม้ในด้านสุขอนามัยพืชและการบังคับใช้มาตรการสุขอนามัยในสินค้าผลไม้บางชนิด ทั้งนี้การสร้างความเข้าใจให้แก่เกษตรกรเนื่องจากปัญหาด้านสุขอนามัยพืชในสินค้าไม้ผลส่งออกมีสองสาเหตุหลักได้แก่การปฏิบัติในแปลงเช่นการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชการปฏิบัติในโรงคัดบรรจุเช่นการใช้สารชุบสีการรมผลผลิตเพื่อกำจัดแมลงเป็นต้นซึ่งไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตามหากมีการตรวจพบจะถูกระงับการนำเข้าทั้งสวนและโรงคัดบรรจุ หากเกษตรกรไม่ระมัดระวังการใช้ใบรับรอง จี เอ พี อาจมีการถูกสวมสิทธิ์ในการส่งออกและเมื่อมีการตรวจพบสารตกค้างอาจจะโดนระงับการอนุญาตนำเข้าแม้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ตาม รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าขอให้เกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลเพื่อการส่งออกที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี แล้วปฏิบัติตามระบบการผลิตพืชตามมาตรฐานที่ได้รับการรับรองไว้อย่างเคร่งครัดรวมไปถึงการเน้นย้ำความสำคัญเรื่องใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และแนวทางการป้องกันการสวมสิทธิ์ใบรับรอง จี เอ พี โดยการใช้มาตรการ สี่ไม่หนึ่งก ได้แก่ หนึ่ง ไม่ให้มีไม่ให้ใบรับรองแก่ผู้อื่น สอง ไม่ขายใบรับรองให้ผู้อื่น สาม ไม่ให้ผู้อื่นถ่ายใบรับรอง สี่ ไม่ควรเผยแพร่ใบรับรองในที่สาธารณะ และกำกับสำเนาใบรับรองทุกครั้งรวมถึงการ ระบุรายละเอียดการจำหน่ายผลผลิตเช่นวันที่จำหน่ายผู้รับซื้อชื่อผู้รับซื้อมือตัดทุเรียนและปริมาณการส่งออกและการจำหน่ายรวมไปถึงการส่งเสริมให้มีการจัดการผลผลิตให้เหมาะสมต่อสถานการณ์ เช่นการยืดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวการจำหน่ายช่องทางอื่นๆเป็นต้นรวมไปถึงการกำชับเจ้าหน้าที่ติดตามในพื้นที่อย่างใกล้ชิดหากพบเหตุปกติผิดปกติให้แจ้งเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรโดยด่วน ทางนี้เกษตรกรสามารถรับคำแนะนำได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้าน จบข่าว กรมส่งเสริมการเกษตรข่าว